ตอนนี้ก็อยู่ที่ ที่ราบสูงบนเทือกเขาแอลป์นะครับ เป็นที่ราบสูงที่กว้างใหญ่ที่สุดนะ อยู่ทางตอนเหนือของประเทศอิตาลี เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นกระเช้าไปเที่ยวข้างบนนู้นนะครับ